ไลฟ์ล่าสุด ถูกถามเป็นไบโพล่าไหม ไลฟ์ล่าสุด พิมรี่พายออกมาร้องไห้ตัดพ้อจนต้องปิดไลฟ์หนี จากกรณีคุณกบเจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าออกมาร้องสื่อระบุถูกพิมรี่พายพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์แม่ค้าออนไลน์ชื่อดังสั่งผลิตน้ำปลาร้าจนต้องกู้เงินมาสร้างโรงงาน เพื่อรองรับการผลิตน้ำปลาร้าแต่สุดท้ายพิมรี่พายไม่รับของ มูลค่าความเสียหายนับสิบล้านบาททุกวันนี้กิน ไม่ได้นอนไม่หลับร้องไห้ทุกวันขณะที่พิมรี่พายไลฟ์สดโต้ยกเลิกเพราะคู่กรณีผลิตสินค้าไม่ได้มาตรฐานเอง หลังจากเกิดกระแสดราม่าผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงค่ำของวันที่ หก กรกฎาคม พิมรี่พายได้ไลฟ์สดขายน้ำปลาร้าโดยระบุว่าโปรโมชั่นดราม่าซึ่งเป็นราคาพิเศษ และเธอลั่นไว้ว่าขาดทุนก็ให้ขาดไป เพราะราคานี้เป็นโปรโมชั่นดราม่าซึ่งผ่านไปไม่ถึงหนึ่งนาทียอดขายถล่มทลายขายได้ ห้าหมื่น ขวด และขายไปได้ไม่ถึง สิบห้า นาทียอดขายทะลุ สามจุดห้า แสนขวด และเธอได้หยุดการขายพร้อมถอนสายบัวขอบคุณลูกค้า ทั้งนี้พิมรี่พายระบุในไลฟ์สดว่าทุนไม่ใช่ สิบสาม บาท เพราะว่าไม่ได้ทำและไม่ทำถ้าไม่ได้คุณภาพมาตรฐานที่แบรนด์ตั้งไว้ ด้วยความเป็นแบรนด์ของแม่อีพิมที่ขายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้เข้าปีที่สามความเป็นแบรนด์แม่อีพิมสีกลิ่นเนื้อรสความเข้มข้นต้องแป๊ะแต่วันนี้เองเจ้าตัวก็ได้ออกมาไลฟ์สดขายสินค้าอีกครั้ง พร้อมถอทั้งได้ตัดพ้อร่ำไห้ว่า ตนเป็นแค่แม่ค้าทำไม ต้องมาเจอดราม่ามากมายขนาดนี้ จนเธอเองต้องปิดไลฟ์เพราะเธอร้องไห้ไม่หยุดท่ามกลางคอมเมนต์ที่เข้ามาทั้งโจมตีและให้กำลังใจ